นี่เป็นของไอ้โรดมาได้ทุกคนเด้อ ที่ลึกขนาดทุกคนแต่ว่า ตีหนึ่งนะทุกคนตีหนึ่งตีสองนะตัวเห็นเรามางมงมปลาปลากัดเราอยู่ให้อาหารอยู่
ก็โตใหญ่ปันไดนอ
พอแล้วเด้ พอแล้วเด้อไหนนี่
คืนนี้
<laughs> นะ
แรงนี้เราจัดการเลยไหม คิดเมนูเลยเรา ต้นส้มที่เขาเป็นเอ่อไม้มงคลนะ ที่เขาบอกว่าตอนตรุษจีนเหรอวันปีใหม่จีนเนี่ยนะที่ว่ามันต้องออกหลาย
ยากหรอกสุดสิได้เนาะ โอ้มันง่ายๆเด้อทุกคนเด้อ คอยเฮ็ดเนาะ
ๆใช่แล้วเราก็ปาดเอาขี้ดินออก เมล็ดเมล็ดที่รีบอันนี้เมล็ดดีอยู่
สบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะตอนนี้ตัวมาอยู่ที่สุสานปุ๋ยหมักเอ้ยวันเนาะ <laughs> เราสุสานปุ๋ยหมักเลย นี่ทุกคนกะสิมีแบบ จุดที่ว่าเป็นเลี้ยงปุ๋ยหมักของเอื้อยเพิ่นที่ว่าเฮาได้เคยมาเข้ามาครั้งแรกนั่นแหละเนาะเฮาก็ได้เข้ามาแล้วก็มาเบิ่งวิธีต่างๆการเฮ็ดปุ๋ยหมักต่างๆแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิบ่ได้ยุ่งกับปุ๋ยหมักเนาะทุกคนเนาะเฮาสิมาเว้าเรื่อง เมล็ดพันธุ์ของสลัด เนาะที่จริงมันก็มีหลายหลายอย่างเลยแหละทุกคนเบิ่งจากหานี่ก็คือมี อืม <laughs> อ่านยากแท้เนาะ <laughs> เฟสเดอะ รถดังๆนี่แหละ <laughs> มีหลายอย่างนะทุกคนเนาะอันนี้เป็นเมล็ด พันธุ์ของอ่าผักสลัดมาเลยทุกคนสินับมึงเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง แม่นหมดว่ะอันนี้ก็ได้โอ้โหแม่นหมดทุกคนนับไหมนับไหมอยู่ถ้วยเนี่ยก็แม่นหมด อันนี้ก็แม่นบ่ อันนี้ก็แม่นอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสามสิบ เฮ้ยเอ้ยมันคือมีสามสิบพอดีแท้ มันมีสามสิบสายพันธุ์หมดบอลนี่หรือว่า หรือว่า
มีสามสิบสองคุณอ่ะอยู่ข้างล่างอีกสองมันเอ้ยขยายเพิ่มขึ้นเด้
อืมรวมมีทั้งหมดซ้ำนี่หรอบอหรือว่ามีอีก
เบิร์ดซ้ำนี้
สามสิบสอง
สามสามสิบสอง
อยู่กล้องใส่
เดี๋ยวอยู่ในถังในคู่เห็น
อ๋อนี่ สามเอสสามสองทุกคนอือหือแบบว่าทุกสายพันธุ์ของเพิ่นมีหมดเลย ใครอยากได้สายพันธุ์ใดก็สนใจก็ทักได้เลยทุกคนเด้อแต่ละสายพันธุ์ก็มีเนาะมื้อนี้เราเลยสิมา เฮ็ดวิธีการอนามัยเนาะการอนามัยนี่นี่ตัวนี้เนาะสิเอาสายพันธุ์นี้ไปอนามัยเนาะนี่เพื่อสิได้เมล็ดมันบ่แม่นง่ายๆทุกคน ขายเพียงแต่ ห้าสิบบาทเลยลืมละ
สามห้า
เศร้าห้าบาทนึงทุกคนเด้อ เพิ่นมีแบบเป็น เป็นเป็นกระถางเลยนะทุกคนนี่แวะเบิ่งกันนะปลาหางนกยูงไอ้โรดหน่อยนึง อ้าว ปลาไล่ขนปลาไล่เงานี่เนาะทุกคนเนาะ นี่นี่ หลายทุกคนได้ปลาหานกยุงเพื่อนน่ะหานกยุงว่าซั่นปลากัดทุกคน <laughs> หลงหลงหลงนี่เฮาสิเอาตัวนี้มาอนามัยแล้วเบิ่งเนาะมื้อนี้ก็สิมีวิธีการจังไดโอ้ยเอ้ยอันนี้แม่นเอ้ยเฮ็ดเองว่ะ
บอหมูเฮ็ด
หมูเฮ็ดให้เหรอ
เออแต่เดี๋ยวเราจะพาเฮ็ดเนาะ
เลยโอกาสหน้าทุกคนเด้อสิไปหานออยู่ทางหลังบ้านเอ้ยวันแล้วก็สิพากันไปเฮ็ดเนาะนี่เดี๋ยวพาไปเบิ่งปลากัดนิดนึง <laughs> เฮ้ยแม่นละหลงแต่สิเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่มันของไอ้โรดมาได้ทุกคนเด้อที่ลึกขนาดทุกคนแบบว่าตีหนึ่งนะทุกคนตีหนึ่งตีสองนะตัวเห็นเรามางมงมปลาปลากัดแล้วอยู่ให้อาหารอยู่ <laughs> เพราะว่าเอาใจใส่นะนี่แต่ละตัวแต่ละตัวเนาะเพิ่นเลี้ยงโดนหรอบ่เอ้ย
เออสองสามเดือนบ่
สองสามเดือน
อืมเพิ่งหัดเลี้ยงเด้
แม่นวะแต่กี้เราคิดอย่างคือว่าอยู่อยู่มาเลี้ยงซั่น
เออ ก็ไก่มันบอกไปใส่มาใส่นั่นเด้
อ๋อ
ก็เลย
<laughs> ไก่บ่ไปใส่มาใส่
เหงาเด้อยู่คนเดียวเหงาจังนะอืม
นี่ หลายเนาะว่านี่เพิ่นก็ขายอีก
ฮะ
ขายป่ะ
ขายอะไร
ปลานี่
ไม่ไม่ได้
เพิ่นเลี้ยงไว้แก้เหงาสิติ
จ้ากำลังนี่เด้กำลังหัด
อืม
หัดหัดขยายพันธุ์เขาเรียกขยายพันธุ์เนาะ
อ๋อนี่หลายทุกคนแม่นแม่นหมดเลยนี่นะหลายๆอย่างประกอบใส่กันเนาะอืมสิเป็นไปอยู่นี่อีกอยู่บ่ทันอีกแล้วก็อยู่ด้านหลังก็สิเป็นบ่อนเพาะหอยเพาะ
ไปดูดิปะ
อู้หลายๆอย่างเลยเนาะ
หอยเชอรี่สีทองเอ้ยหอยอะไรนะหอยหวานเชอรี่สีทองนั่นแหละบางคนเขาก็เรียกหอยหวานสีทองมันมีหลายชื่อ
กับหอยเชอรี่แหละ ไม่
กินบออ่อมหอยกันบอวันนี้เอาเพื่อนเลี้ยงไว้กินเนาะเราก็เอามากินตัว
หืม หืม เจ้าเจ้าเว้าลิ้นแต่ข่อยเว้าแท้เด้
เออเอาเออเราแท้เอา
<laughs> เรายังมาบ่พอกินเนื้อให้รถวะ
เราก็จัดการกินก่อนเพื่อนก็ได้ตัว
นี่ทุกคนอันอันนี้นี่เพิ่นได้ยินว่าเพิ่นเอามานี่ก็แพงเติบโตได้ไล่เป็นโตตัวพันแม่พันนะ
ใช่ใช่พ่อแม่พันธุ์เขาขายเป็นโต
ส่วนอันนี้เดกิโลเท่าไหร่ปกติ
หึบอกหูคือกันแล้วไม่ได้ศึกษานะกะกินอย่างเดียวนะ
อืม อ๋ออันนี้อันนี้มันหอยไอโรดตีนี่
เจ้า
ผมเป็นหอยเก้ยเหรอ
เราเอาไว้กินแล้วเราห้ากินโลตัวนี่ตัวนี้พอกินหรือยังฮึเขาโตใหญ่ปันไดนอ
พอแล้วเด้ พอแล้วเด้นะนี่
นี่คืนนี้
นะ
แรงนี้เราจัดการเลยไหมคิดเมนูเลยเรา
พอดีไอโรดให้ที่บอกเขาเอาเรื่องบอกเขาเดิน
เอา เราก็บอกว่าหอยมันตายเนาะเราก็เลยเอามาทำกินเนาะ
บอกไอโรดว่ามันตาย
เออ
โอ้โหเรามาเยี่ยมเมืองทุกมือมือวานเรายังมาปาดเอาไข่ไปเวียนอยู่เราเอาไข่ไปเพาะ
นี่ไงไข่
เรามาเยี่ยมเมืองไข่ทุกๆมือ <laughs>
นี่เดี๋ยวนี้หอยตัวน้อยๆนี่ตัวน้อยๆนี่
นี่ อันนี้มันหอยเพิ่นแยกมาเนาะ
จ้ะ
โอ้ข่อยก็รู้สึกว่าต้องหาวิธีเลี้ยงแล้วแหละ
ต้องเลี้ยงแหนแดงก่อนเด้อเพราะว่าหอยหอยตัวนี้แหนแดงก็มันกินแหนแดงนำเด้
โดยนี่ตัวในแดงอันนี้ตัว
อืมจะได้ ประหยัดค่าอาหารไม่อันนี้อันนี้จอกแหนอันนี้เอ่อเขาเรียกอะไรนะสาหร่ายหางกระรอกตัวนี้ก็แหนญี่ปุ่นบอก
บ่ฮู้
บางคนเพื่อนเรียก
เส้นแดงสิซั่น
แต่ว่าแหนแดงอยู่นู่นเด้ที่มันลอยอยู่น่ะเด้อันนี้มันน้อยอยู่มันยังกินไม่ได้ฮะอะไรไหนปลาดุก
อยู่ทางปลาดุกเขานะ อ๋อตัวตัวนี้นี่นี่เหรอ
นี่ในบวชนันเด้แหนแดงน่ะ
อ๋ออันนี้นี่เนาะอันอันน้อยๆเนาะ
เออ
อันนี้อันนี้ดิ
เอามาทิ้งให้เพื่อนกินเออใช่ใช่
ตัวนี้เหรอ เออก็ตัวเขาไม่เห็นไก่เห็นตัว
ใช่ก็หอยก็กิน
ก็อันเดียวกันเนาะคิดคิดอยู่เมื่อกี้
เออโตยต้องไปเริ่มแล้วแหนแดงนี่เป็นแนวที่เราจะต้องเริ่มแล้วเด้
หันแหละรู้สึกต้องได้เริ่มอีหลี
หอยมัน featuring กันใช่ไหม
จะกู้อ่ะ
เออเห็นปะเห็นปะเห็นปะเห็นมันหมุนไปหมุนมาอยู่นะนะเออกำลังผสมพันธุ์เพื่อให้ได้ไข่เยอะ
เห็นโอ้ยหลายเลยอยู่ นี่อีก แม่นนี่ดิอันนี้ก็ออกมาใหม่ที่บ่นี่
ๆเออ
มันขึ้นมาได้ยังไงวะเนาะบัดเฮามาเบิ่งอันนี้มันผัดบ่ขึ้นหอยแต่ว่ามันขึ้นมาไข่พี่ได้ยังไงวะ
ขึ้นมาใช่มันขึ้นมาแรงๆบ่เอ้ยเคยถ่ายคลิปได้อยู่เด้ตอนหอยมันหอยมันฟักไข่อยู่นะ
แม่นอ่ะ อันนี้อันนี้โอ้ยมันเริ่มสิออกแล้วตินี่
โอ้นี่ไงไข่อยู่นี่ตัว
แม่นเรามาปาดเอาปาดเอาเมื่อวานนี้อยู่มื้อนี้สิบ่ตอนแรกนี่สิบ่บอกเราว่าโอ้ยอยู่อยู่หอยมันมันตายสิวะ
ตัวก็เอาอย่างนี้ไปได้นะแล้วก็ไปฟัก
เนาะ
เรามันขนง่ายเด้อุ้ยโอ้ตัวไหนที่มันฟักออกมาแล้วมันก็จะไต่ลงไปบ่นั่นๆน้อยๆเห็นไหม
มันสิหล่นลงไป
อืมเอ้ยกับบอกฮู้คือกัน
มาบ่ไปกวนของเพื่ออ้ายเพิ่นซะเดี๋ยวเพิ่นสิบ่ให้โอ้ยมดมันขึ้นมากินไข่เรา
นั่นแล้วเอาไงล่ะที
แต่มันไปปาดมันเนาะมันก็เห็นแล้วแต่ว่าคันบ่เฮ็ดอันนี้มันขยายบ่ได้เนาะมันก็สิแบบป่นกับตัวใหญ่หั้นน่ะ
มันจะกินกันเอง
แม่นมันก็สิป่นกับตัวใหญ่นำ
นี่เลย
นี่อันนี้มันตัวเพิ่นขยายไว้เนาะทุกคนเนาะก็สิมีปลาหางนกยุงนำเพราะว่าอาศัยให้ไปกินลูกยุงเนาะทุกคนเนาะหรือว่าเมี่ยงก็โตนำนำน่ะ
ลูกน้ำ
ลูกน้ำ
เออตัว
ไข่ยุง <laughs> หนอนยุง <laughs> อืมสิเป็นประมาณนี้
อืม แล้วแรงนี้ก็จะเป็นเมนูเราเนาะเอาตัวนี้เนาะ
เมนูหยัง
เอาเราก็จะหอยมันตายเราก็จะเอาไปทำอาหาร
อืมแม่นแม่นตัวนี้ก็ตายแล้วนี่นะเห็นบ่
เออ
หนวดมันออกมานี่มันหนวดมันขาดหนวดขาดมันตายนี่นะ <laughs> เอาทุกคนเดี๋ยวเราสิเข้าไปนั่นเนาะเข้าไปเริ่มตัวนั้นเลยอันนี้มันอย่างหูนี่โอ้เพาะต้นอย่างเอ้ย
อันนี้ต้นส้มที่เขาเป็นเอ่อไม้มงคลนะที่เขาบอกว่าตอนตรุษจีนบอกวันปีใหม่จีนเนี่ยนะที่ว่ามันต้องออกหลายๆเป็นไม้มงคลอ่ะเป็นส้มส้มอะไรนะซาถังเหรอเขาเรียก
อืม
เอ้ยทดลองดูเอ้ยตัดกิ่งมาเสียบแล้วเขาเนี้ยเขาอย่างเงี้ยเขาเรียกควบแน่น ควบแน่นคือไม่มีรูทางนี้ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปชุ่มๆเนาะ แล้วก็ปิดฝาไว้ไม่ให้อากาศเข้าได้เห็นปะ
โอ้ โดย
แล้วก็ปิดไว้เลย พอมันแตกยอดมาปั๊บ เราก็ปล่อยให้มันออกราก แล้วเราจะเห็นรากมัน แล้วเราก็ค่อยเปิดฝาออก มันก็เป็นการขยายพันธุ์
อืมโดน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 จึงไปลงดินว่ะ
ขยายพันธุ์พืช ใช่ นี่เด้เดี๋ยวพาไปดูอันอันที่มันสำเร็จแล้ว อันนี้
ว่ะ
ที่สำเร็จแล้วไม่ใช่ส้มนะเป็น เป็นเขาเรียกแพรต้นแพรชมพูบอก
แพรส้มผู้
อ่าแพรชมพู
เดินไปแล้วก็เดินมา
อันนี้คือนี่เหมือนกัน
อ๋อ
เพิ่นตัดกิ่งมาเสียบ แล้วเห็นไหมมันจะออกรากเราเห็นรากไหม
โดยโดย
นี่รากเขียวๆนี่เห็นปะ
เห็นเห็น
แล้วมันก็แตกยอด
อืม
แล้วเราก็เปิดอย่างนี้ก่อนให้มันคุ้นชินกับอากาศ แล้วพอรากมันแข็งแรงเราก็ย้ายไปใส่กระถางได้เลย แล้วก็ไปปลูกต่อได้เลย อันนี้เหมือน
กระถางใหญ่ขึ้นกว่านี้
ใช่แล้ว
หลังจากนั้นกับหลังจากมันโอเคแล้วก็
จ้ะ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสุดท้ายก็เอาลงดิน
จ้ะอันนี้ก็คือืการขยายพันธุ์แบบควบ
อ ม คือได้เอาใจแท้
ควบแน่น
ได้เอาใจได้รักษาพี่ลึกแท้รุ่นนี้
เอาอันนี้เป็นการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งขยายพันธุ์พืชอีกวิธีหนึ่งได้ยามนั้นเราไปยามสวนไหนแล้วเราตัดตะกิ่งมาแล้วเรามาลองเสียบได้เด้
อืม
เราไม่ได้ไปตอนถ้าเกิดว่าเราไปบ้านหมู่แล้วเราไม่มีไม่ได้ตอนไม่เพราะถ้าตอนนี่มันต้องทิ้งไว้เป็นเดือนเนาะเป็นสิบซาวมื้อแล้วเราค่อยไปตัดแต่อันนี้คือเราตัดมาแล้วเรามาเสียบไว้บ้านเราได้เลย
โดย แมน อ๋อ
มันก็ง่ายกว่ากัน ถูกปะ
แมน
เออ
ไป
ไป
มาเฮ็ดอันนี้ก่อนวันนี้
โอเค อันนี้เราก็จะเริ่มอาโตจะนั่งไหนนั่งเลย
<laughs> นั่งนี่ก็ได้ก่อนสิได้เมล็ดพันธุ์พวกนี้ทุกคนมันเห็นว่าหลายๆนี่นะอันนี้มันเพิ่นเอาไว้ปลูกเลยทุกคนเด้อแต่ว่าตัวเพิ่นเอาไว้ขายเป็นตัวอยู่กล้องนี่ถุงละยี่สิบห้าบาทเนาะใครที่อยากลองเอาไปปลูกก็ไปปลูกได้ทุกคนมันก็บ่ได้ปลูกยากมีแต่เฮาเพาะแล้วก็เวลามันขึ้นมันเดี๋ยวมันขึ้นมาแล้วเฮาก็เพียงแต่เอาลงเอาลงไปเอาลงไปดินเนาะหรือว่าหนานผักเฮาหรือว่าอ่ากระถางก็ได้ทุกคนใครมีกระถางก็เลี้ยงใส่ปลูกใส่กระถางก็ได้ไว้กินในครอบครัวหรือว่าไว้กินครัวเรือนเนาะทุกคนนี่แหละทุกคนเวลาการการปลูกเนาะคันเราเฮ็ดก็ต้องได้เอาเอ้ยเดียวเดียวตัวเบิ่งอันตัวมื้อวานนี้ก่อนบัดนึง
อันนี้เป็นโตที่โตยเคาะออกจำได้ไหมที่เราเคาะกัน
แม่นแม่น
ปึ๊บใช่ไหมเราอันนี้ป้ายป้ายป้ายชื่อยามนั้นเรากลัวเราหลงไงเราก็จะใส่ป้ายชื่อไว้เราเอาป้ายชื่อเราออกก่อน
อืมสี่อันพุ่นน่ะย่านแต่หลงเนาะย่านแต่สิหลงสิเหลือสี่อัน
อันนี้เป็นพันบัตเตอร์เนาะเราก็เอาลงไปเลยในใน อันเนี้ยเขาเรียกอะไรเอ่อภาษาไทยเรียกกระชอนไออะไรนะตะแกรงมีรูเหรอ
ตะแกรงมีฮูสิวะ
เออ
สั้น
เอาต้องรูรูเล็กๆนะรู
สั้น สั้นน้องก็สิเอิ้นว่าซามมีฮูแล้วก็แล้วซั่นน่ะภาษาลาว
รู รูรูเล็กๆแค่นี้พอเพราะว่าเราเราจะคัดเอากากใหญ่ออกอย่างเช่นกิ่งนี้
โดย อ๋อ
อย่างเช่นกิ่งนี้ให้เมล็ดมันหล่นลงไปเห็นไหมเห็นเห็นเมล็ดไหมที่มันร่วงลงไปแล้วเห็นไหม
เห็นเห็นเห็นโอ้โหทุกคนนี่ เต็มเลย
พูดง่ายว่าเราจะเอาอะไรที่มันเล็กกว่ารูนี้ลงไปเราก็ขยี้เลย
โดย
ขยี้ ขยี้ให้เมล็ดมันหล่นลงไป ให้มันเหลือแต่กากใหญ่ๆไว้
ย่างหรอกสุดสิได้เนาะ โอ้มันง่ายๆเด้อทุกคนเด้อ
แล้วก็เขย่าเขย่าให้เมล็ดมันร่วงลงไปให้ หลายที่สุดนะ
โดย ทางที่ดีก็คือนี่นะทุกคน ยี่สิบห้าบาท ขายของก่อน
ใช่
ยี่สิบห้าบาทนี่เนาะทุกคนเนาะนี่ ส่วนสิได้เม็ดพันธุ์มาบอกง่ายๆหลายอันเลยทุกคนใครอยากได้สายพันธุ์ใดก็เลือกเอาเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบสี่สิบสี่เป็น
อันนี้มันเป็นของปีที่แล้วที่เราเก็บไงปีนี้เราเก็บเพิ่มขึ้นมันเลยกลายเป็นสามสิบกว่า
สอบ
กว่าอย่าง
อืม
เราหาสายพันธุ์มาเพิ่มขึ้นเพื่อเพาะเก็บเมล็ดเพื่อปลูกเพื่อปลูกปีหน้าเอ้ยก็จะมีสายพันธุ์หลายขึ้น
โดย โดย
เออ
ก็หลายบ่ดีคันว่าเฮาซอกเพิ่มอีกก็เนี่ยน่าจะมีอีกเนาะ
มีมีมีโอ้ยมีหลายร้อยสายพันธุ์เด้ตระกูลสลัดเด้
โดยแต่ว่าแต่ว่าเอื้อยออกมานี่เดี๋ยวนี้มีสามสิบสองสายพันธุ์เนาะ
อืม เจ้า ก็มากกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วเท่านี้เด้ปีปีนี้ก็เลยหลายขึ้นจักหน่อยสมมติสมมติเนาะเท่านี้เราก็จะเอาจนหมดแล้วเราจะเหลือแต่กิ่งใหญ่ๆแบบนี้แล้วเราก็ค่อยทิ้ง แต่อันนี้ยังไม่เกลี้ยงเท่าไหร่เดี๋ยวเราทำตรงนี้ให้ดูก่อน แล้วก็จะสั่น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 ให้ให้เมล็ดมันร่วงลงไป
โดย
เออปึ๊บเนี่ยสมมติสมมติสมมติว่ามันร่วงหมดแล้วเนาะเราเก็บไว้นี่ก่อน
คล้ายๆไข่ยุงเลย
เออ <laughs> แล้วเราก็
ไข่แมงวันลงเลย
อย่างนี้นะ ปั๊บใช่ไหมเราก็ อันนี้เป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วเราก็พัดเบาๆเห็นไหม ไอ้ตัวที่
อ๋อ
ตัวที่เบากว่าเมล็ด เนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนเนี่ยขนเกสรมันหรืออะไรเนี่ยมันจะเบากว่าเมล็ดมันจะได้ปลิวออกไป เดี๋ยวจะพัดให้ดูเอานี้ออกก่อน
โดย
มันก็จะพัดอย่างนี้เห็นไหม
คันคายบ่นี่
ขัดคายจักหน่อย
บ่เหลือลูกก่อนเลย
เอ้ยโตที่เมาบ่ นี่ เห็นวะ ตัวเมล็ดที่ลีบเห็นไหมเมล็ดที่ลีบก็จะปลิวออกมาด้วย เมล็ดที่ลีบ คนลาวเรียกอะไรฮะเมล็ดที่มันไม่งอกอ่ะมันไม่มี
รีบคือกัน มันบ่มีในบ่มีแก่น
เออใช่ใช่ เรามันก็จะปลิวออกมามันก็จะเหลือแต่เมล็ดที่สมบูรณ์ เมล็ดที่งอกร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้นะ
ทุกคนแบบว่าเอ้ยวันสิคัดแบบเมล็ดทุกเม็ดนะแบบบ่ให้มันเสียเลยทุกคนบ่ให้เสียจักเม็ดเลยเราเฮ็ดนะแต่ว่าตามที่คลิปก่อนนั่นแหละทุกคนเราแบบว่าค่อยๆใจเอาตัวนี้สิเอาแต่เท่าไหร่ยี่สิบเม็ดสิเอาสามสิบเม็ดอย่างต่างๆแล้วก็เขียนแล้วก็เอาแบบเป๊ะๆนะทุกคนบ่ให้มันหลุดบ่ให้มันลื่นขั้นหลุดก็ได้กับประมาณเม็ดหนึ่งสองเม็ดอย่างประมาณนี้เพิ่นสิแบบละเอียดแล้วก็ทุกๆขั้นตอนเพิ่นก็สิจดไว้ตลอดเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นบัญชีเนาะทุกคน <laughs> ลา
ไอ Organic Thailand เพื่อนให้จดเดี๋ยวถ้าเราจะขอมาตรฐาน Organic Thailand นะ เราต้องเขาเรียกว่ามีบันทึกสวน
อ๋อ โดยบันทึกว่าอ่าในเดือนนี้ในเดือนหนึ่งหรือว่ามื้อหนึ่งที่ว่าเราเฮ็ดสมมุติเราขายผักก็ได้เท่าใด
แต่ละมื้อ ใช
แล้วก็รายได้มีเท่าใดแล้วก็เวลาเพิ่นไปเอาจักกิโลประมาณนี้ต้องได้จดละเอียดเนาะแล้วสมมุติก็เพิ่นก็สิบันทึกอีกว่าระยะการปลูกผักแต่ละมื้อมื้อนี้เราได้เอาอ่าเมล็ดไปซ้ำเอาเมล็ดลงแล้วก็มีวันที่เท่าใดวันที่เท่าใดสุดท้ายก็เอาไปลงที่ว่าหนานที่เราเคยเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะสิอยู่ด้านนั้นเนาะหนานผักเนาะหนานผักกันก็สิไปจดอีกว่าเฮาลงในผักนี่วันที่เท่าใดแล้วก็ขายวันที่เท่าใดอีกเทื่อนึงสิเป็นแบบนี้วนไปวนมาเขาเอิ้นวงจรเนาะวงจรการขายผัก
่ อันนี้เท่ากับเกือบแล้วละเห็นไหม ต่างกันบอกกับ
<laughs> อ๋อ
เมื่อกี้ เห็นไหม
เกือบอยู่อันนี่
นี่เกือบแล้วเด้นี่แค่เกือบเด้
โอ้
เสร็จปุ๊บเราก็เอามาใส่อันนี้
ยัง
อันนี้สุดท้ายละ
พัดอีก
ภาษาลาวเรียกฝัดเนาะแต่เอ้ยฝัดบ่เป็น
ฟัดข้าว
นี่
คอยกับฟัดว่าเป็นยังกัน
เห็นบ่มันจะมีขี้เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ย ดินดินนี่
ขี้ฝุ่น
เออ เราก็ปาดทิ้งทีนี้ เพราะพวกนี้มันหนักเฮาเราเฮาพัดอย่างนี้แล้วมันไม่ค่อยปลิวเด้เมล็ดเราเบากว่าเมล็ดเราจะปลิว เราก็ต้องปาดด้วยมือเอา
อืม
ปาดขี้ดินออก นี่ เราก็จะอย่างนี้
ค่อยๆเฮ็ดเนาะ
ใช่ แล้วเราก็ปาดเอาขี้ดินออก นี่ เมล็ด เมล็ดที่ลีบ อันนี้เมล็ดดีอยู่ เราก็เก็บ อันนี้เมล็ดลีบ เราก็ปาดทิ้งไปเลย
ทุกคนคิดแต่ว่าเมล็ดเมล็ดหนึ่งนี่สามารถให้เรากินผักได้อิ่มหนึ่ง <laughs> เนาะเวลาปลูกมาเนาะ
ผักหนึ่ง หนึ่งต้นเด้
แม่นหนึ่งต้นนี่ถือว่าได้หลายอยู่เด้เนาะเอ้ยเนาะคันว่าช่วงฤดูหนาวแฮ่งได้น้ำหนักต้นหนึ่งสิอยู่ประมาณปลายปานใด
หกต้นกิโลหนึ่ง
โอ้โห
หกถึงแปดต้นหนึ่งกิโลก็ต้นละตกสองขีดบอกเกือบสองขีด
แม่นขีดหนึ่งสองขีด
ต้นหนึ่ง
แล้วแต่ละแต่ละต้น
อืม
บางทีก็ขีดขีดปลายขีดปลายสองขีดคันว่าคิดแต่ว่าหกต้นทุกคนเมล็ดนี่นะหกเม็ดกินได้ตั้งว่ากิโลหนึ่งคันทุกคนอ่ามาซื้ออันนี้นะสองห้าบาท <laughs> ทุกคนคิดเบิ่งสิได้กินผักหลายปานใด สั่งได้เด้อทุกคนเด้อสั่งได้หลายเติบอันนี้นะอันนี้เพิ่นเฮ็ดขายเนาะทุกคน อันนี้เพิ่นเฮ็ดอ่าอันนี้เพิ่นเฮ็ดได้เฉพาะขาย แล้วอันนี้เพิ่นเฮ็ดเฉพาะเพิ่นเอาไว้ปลูก คือกันทุกคนเพียงแต่ว่าเพิ่นเอาจงไว้ปลูกแล้วก็เพิ่นจงไว้เฮ็ดเป็นของเพิ่นเองแน่แต่ว่าตัวนี้นี่ก็สิมีแบบ
ยามตัวนี้หมดเราก็เอาตัวนี้มาเติมไง
บอกรายละเอียด อ๋อต้องเอามาเฮ็ดเติมตัวน้อย
จ้ะ
อ่าในถุงถุงนึงนี่มีหลายปานใดเอ่ย
ประมาณสองสามร้อยเมล็ด
นับใช่บ่บ่แม่นติกะเอาติ
เอ้ยเอ้ยจะนับก่อนซองแรกสมมุติเอ้ยนับซองแรกเท่านี้เนาะสองร้อยเมล็ดเนาะ
โดย
เอ้ยก็จะตักอีกซองหนึ่งที่มันจะต้องเยอะกว่าซองนี้เข้าใจปะ
อ๋อให้มันให้มัน
คืออันเนี้ยขั้นต่ำสามร้อย
โดยอย่างน้อยก็
ถุงต่อไปจะต้องจะต้องหลายกว่าสามร้อยเออเออประมาณนั้น
สามร้อยปลาย สามร้อยปลายเนาะ สามร้อยกว่ากว่า
จ้ะกะเอาจากจากต้นฉบับเหมือนกับจะมีต้นฉบับหนึ่งถุง
โดย แรกๆเพิ่นก็สินับก่อนว่าในถุงหนึงนี่สิมีหลายปานใดแล้วหลังจากนั้นถุงต่อไปเพิ่นก็บ่นับละนับตลอดก็โอ้โหพอดีมื้อนึงบ่ได้กินข้าวเนาะจักถุงนี่ <laughs> มีหลายเม็ดหลายหลายเมล็ดหลายสายพันธุ์เนาะส่วนสายพันธุ์ที่ขายดีที่สุดแม่นสายพันธุ์ใดเอ่ย
จ้ะ Green Oak กับ Cos
อ๋อ
Green Cos
แสดงว่ากินโอ๊กนี่อันดับหนึ่ง
จ้ะ
โอ้
แล้วแต่แล้วแต่เขาเรียกดีนะแล้วแต่ลูกค้าเราเนาะว่าเราเราเราสมมติถ้าโตยจะขายโตยจะเจาะกลุ่มลูกค้าไหนถ้าเป็นลูกค้าผักสลัดที่เขาเอาไปทำสลัดน่ะเขาก็จะใช้
โดย
Green Oak Red Oak แต่ถ้าเป็นสไตล์ห่อเมี่ยงอ่ะ
โดย
พันปลาอย่างเงี้ยเขาก็จะใช้พวกตระกูลใบห่อก็คือ
โดย
cos butter
อื ม
red coral มันแล้วแต่ลูกค้าเรา
แล้วแต่ลูกค้าเนาะอันนี้เนาะ
เจ้าแต่ว่าพอดีเอ้ยมีลูกค้าทั้งสองอย่างหลายเขาก็เลยใช้ Green Oak กับ cos เพราะว่าเวลาเขาเอาไปไปทำเมนูน่ะสีเขียวมันสดมันเขาเรียกไงนะมันมันเด่น
อ๋อ โดย
ในจานผักมันเด่น
บางทีเพิ่นก็สิเอาไปปรับแต่งจานเนาะหรือว่าไป
จ้ะ
อันนั้นแหละ
เวลาทำออกมาแล้วมันมันงามนะเพื่อนก็เลยชอบสี
แม่นแม่น
Green Oak อ่า Green Oak กับ cos
โดยโดย
cos มันอร่อยเด้มันมันหวาน
ก็นอกจากสิเฮ็ดหน้าให้หน้าตาเราอาหารเรามันดีขึ้นไปอีกแล้วมันก็กินได้เลยทุกคน
มันไม่ขม
อาหารหมดแล้วก็กินได้เลยมันมันแซ่บเนาะ
มันไม่ขมใช่
มันแบบดีต่อสุขภาพเพราะมันเป็นอาหารแบบอินทรีย์เนาะทุกคนกาทุกคนกา
อ่านี่ นี่ก็
เนาะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์สไปคราวนี้เหลือแต่เห็นไหมดำๆที่มันเป็นเม็ดใหญ่ๆเอ้ยไม่ได้ใส่แว่นเอ้ยเลยไม่ค่อยเห็นมันจะมีเม็ดใหญ่ๆคั่วมันอ่ะ
โดยโดยเห็นเห็น
เออเราก็จะคีบด้วยมือออกอีกทีนึง
คีบแต่ละเม็ด
คีบแต่ละแต่ละอันที่มันดำๆไหนนะ
โอ้ตกใจคิดว่าคีบเมล็ด
ไม่ไม่เอ่อครีมเอื้อยอยู่ใส่นอครีมน้อยๆหน่อยไหมเอ้ยนี่นี่นี่
ก็ได้เย่นบ่
นี่นี่เราก็จะเอาครีมนี่อันนี้เอ้ยมองไม่เห็นอะตัวลองคีบใช่ไหมใช่อันนี้ไหมเอ้ยไม่เห็นเด้นี่นี่อย่างนี้เอออันนี้เราก็จะคัดด้วยมือออกอีกทีนึง
แม่นแม่นแม่น อืมนี่นำ
นี่อะลองใช้ครีมคีบ
นี่เนาะทุกคน
เอออันนี้ก็คืออนามัยรอบสุดท้ายแล้ว
ต้องได้อนามัยค่อยๆใจเนาะ โอ้โห งานละเอียดอ่อนเลย เอาเดี๋ยวตัวสิปิดกล้องแล้วก็คีบก่อน เพราะมันหลายแหงนะทุกคน
ก็จะเก็บออก กวาดออกไปเรื่อยๆ
เก็บต่อ
กวาดออกไปเรื่อยๆจนมันหมด
ส่วนสิได้เมล็ด หลายขั้นหลายตอนเลยทุกคนมันต้องได้ใช้เวลา เพราะว่าตั้งแต่ฟาดฟาดพุ่นแหละส่วนมันสิแล้ว ได้ใช้เวลาอีกทุกคนคิดเบิ่งอยู่ในสามหันยังเหลือบ่จักกี่อันที่เรายังบ่ได้เฮ็ดเทื่อ นี่เป็นวิธีวิธีของอ่าเกษตรกรดีเด่นเนาะ <laughs> เป็นประมาณนี้เนาะเอ้ยวันเนาะ
นี่ แล้วก็ทิ้งไป เห็นไหม
เลย
อันนี้เป็นพวก เขาเรียกอะไรนะ ตอนเราเก็บนะ มัน มัน ดอกมันมียาง พอเราเก็บมาแล้วยางมันก็ ยางมันก็แห้งเป็น แห้งเป็นพวกเนี้ย เป็นพวกเนี้ย เป็นพวกดำๆนี่นะ ยางของดอกมันน่ะ
อืม โดยโดย
อืม
มันแห้งแล้วมันเป็นนี่
เป็นเม็ดเม็ดแบบเนี้ย
ที่จริงคันเฮาคันเฮาบ่อะนะบ่เฮ็ดละเอียดปานนี้มันมีไปนำก็บ่เป็นหยังติน้องว่า
ใช่ ถ้าเราทำเฮ็ดเองน่ะ ถ้าเราเฮ็ด เขาเรียกอะไรนะ เพาะเมล็ดไว้ใช้เอง เราไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้ แต่อันนี้เอ้ย เวลาเอ้ยทำขายเนาะ เดี๋ยวมันไปหาลูกค้าแล้วมันจะดูไม่ ไม่สะอาด
อ๋อ
มันจะดูไม่สวย
อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึงเนาะที่เป็นอ่าวิธีเกษตรกรดีเด่น
นี่เห็นไหม มันก็จะเกลี้ยงขึ้นเยอะล่ะ อย่างเงี้ย
โดย ปกติเอาไปขายไส
ก็เวลา
ตามงานบ่
เวลา เวลา เอ้ยมีอบรมอยู่สวนเนาะ ก็จะมีแต่เกษตรกรมาอบรม เวลาเพื่อนอยากได้เพื่อนก็เอาไป
อ๋อ มาอบรมแล้ว
หรือใช่
มาอบรมแล้วก็ไผอยากได้ก็มีแต่ซื้อซื้อไปใน
จ้ะ
เพื่อไปเฮ็ดในส่วนตัวเองต่อ
จ้ะ หรือไม่ก็เราก็ เอ่อ ไปขายเวลาเราออกงานกับ กับหลวงเนาะ เวลามันมีงานเกษตรงานนั่นงานนี่เราก็เอาไปขาย
โดยโดย โอ้ ฮู้พี่ออกพี่ละ
เราก็ไปขายนำ
อย่าใจให้แม่
<laughs> นิดหน่อยช่างมันกระเด็นไปนิดหน่อย
เม็ดหนึ่งอะเอาเข้าแล้ว
อืม อ่ะ แค่เนี้ย จริงๆก็ได้แล้วนะ จริงๆนี้เราก็เก็บ เขาเรียกอะไร เก็บลงถุงได้ละ เดี๋ยวเอ้ยเอาถุงมาเก็บเลยดีไหม
โดย
เออเนาะ นี่ มันก็จะประมาณนี้ อืม
ตามนี้แล้วเนาะทุกคนเนาะ เป็นสินค้าของไอ้วัน สิ่งที่สำคัญก็คือจิ้งหรีดเด้อทุกคนเด้อกับอันนี้ <laughs> สองอันละ <laughs> ก็บ่เป็นหยังเป็นมันก็เป็นการส่งเสริมแล้วก็การการซุกยู้เนาะเฮ็ดการเฮ็ดเกษตรเนาะคันว่าบ่มีคนเฮ็ดเกษตรก็บ่มีอาหารให้ทุกคนได้กินทุกๆมื้อนั่นเด้ทุกอาชีพต้องกินอาหารกับเกษตรกรที่เฮ็ดขึ้นมา
อันนี้มันอะไรเนี่ย อืม
นี่นะทุกคนเนาะใกล้สิสำเร็จละ
แล้วเราก็ เราก็จะเขียนบนซองไว้ด้วยว่า อย่างอันนี้เป็นในผักอะไรอะเนาะ
ว่า โอเคอืม
เราก็จะเขียนบนซองเอาไว้ เราก็จะมีซองซิปแบบนี้
อันนี้พัน
อันนี้มันปีสองพันอะไรฮะ
สองพัน
สองห้า
ห้า
หกห้าบอก
ห้า บ่ฮู้คือกันพศฮู้แต่ปีสองพันยี่สิบสอง
เออ ก็เขียนว่าอันนี้เป็นเมล็ดบัตเตอร์
อ๋อเขียนวันที่นำบ่
เขียนแต่พศเอ้ยเขียนแต่พศ
โดย
ว่าซองนี้อ่ะ เราเก็บปีนี้ อย่างอันนี้มันเป็นของปี มันลึบไปละ เอ้ยเมื่อก่อนเอ้ยเขียนอยู่ปีหก หกสามหรือหกเนี่ย สองปีสองพันอะไรนี่นะ
หกสอง
เออ
โอ้โหผ่านมาสามปียังเหลือไส้เหลือสอยทุกคนเด้
นี่นี่เห็นไหมเราเก็บ วันที่สิบห้า เดือนสิบเอ็ดปีหกสาม
หืมเก็บได้โคตรดนทุกคนซื้อไปนี้บ่ผิดหวังมันใช้ได้ตลอดทุกคนหลายปีก็ได้ห้าปีก็ยังได้อยู่เนาะ
อืม คือ เราต้องเก็บในตู้เย็นเด้
ตู้เย็นเหรอ
ต้องไว้ในตู้เย็น ช่องผักธรรมดา อย่าช่องฟิตเด้
เพียงแต่ว่า
เอ้ยช่องฟิตก็ได้แต่ว่าช่องผักดีกว่า
เพียง เพียงแต่ว่าบ่ให้น้ำมันเข้าไปเนาะ
ให้ความชื้น อืม ไม่ให้น้ำใช่น้ำไม่
คำว่าน้ำเข้าไปมันเดียวมันก็สิออกฮากเนาะ
ถูกต้อง
<laughs> อันนี้สิ่งที่ต้องระวังใส่แล้วเอ้ยตัวนะเฮาเฮ็ดเฮ็ดตัวเมื่อวานนี้เอาขอเบิ่งแหน่
นะ ได้ได้
แล้วมาเบิ่งอีกว่ามื้อแลงสิส่ำใดตอนเช้าส่ำส่ำนี้ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราจะ
ตัวที่ว่าตัวกับเอ้ยวันได้เอามาเฮ็ดใส่กล่องไว้เนาะทุกคนเนาะเป็นกล่องที่ว่าเฮาเพาะเนาะทุกคนเพาะเพาะเมล็ดเพื่อที่เอาไว้ไปปลูกนี่พวกเฮาก็ได้ใส่กล่องมาประมาณ สามสี่ กล่องเดี๋ยวตัวสิเปิดในเบิ่งจักกล่องนึงเนาะว่าผ่านมาคืนนึงมันสิออกหลายปานใดแล้ว
อ้าว
นี่
เอาอันนี้
อันนี้เฮาเฮ็ดตอนเช้าบ่วะเมื่อคืนเมื่อวานนี้
เมื่อวาน ใช่ เช้าเมื่อวาน
นี่ผ่านมามื้อเดียวทุกคนอันนี้ห้าสามมื้อสามมื้อแล้วแม่นได้เอาไปใส่แล้วเพิ่นว่าอันนี้เป็นกล่องที่สี่เลยทุกคนจื้อไว้เป็นกล่องที่สี่เนาะนี่หมายเลขที่สี่โอเคทุกคนเบิ่งเห็นขาวๆบ่ทุกคนนั่นแหละเป็นฮากของมันแล้วมาเบิ่งตอนแลงเด้อว่าสิเป็นจังไดอันนี้เป็นมื้อที่สองแล้วอีกมื้ออื่นแล้วก็มื้ออื่นก็น่าจะเอาลงได้เนาะเนาะหรือว่ามื้อฮือว่ะ
เดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวลองดูว่าต้นมันเป็นยังไง
บ่
น่าจะเมื่ออื่น เอ้ยว่าน่าจะเมื่ออื่นนะ น่าเราจะน่าจะได้ลงลงถาดเพาะกล้ากัน
อืม โดยนี่อันนี้ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เรียบร้อยเม็ดหนึ่งก็บ่ให้เสีย
เอาก็กว่าเราจะเก็บมาได้เนาะ
แม่น
นี่ก็จะได้ประมาณนี้
ทุกคนขึ้นเบิ่งมันสิมาฮอดขั้นตอนนี้นะมันสิไปได้ฮอดใส่โอ้มันง่ายๆเด้ทุกคน นี่เนาะทุกคนเนาะเป็นการเพาะเมล็ดเดียวเบิ่งประมาณมื้ออื่นนี่แหละตัวกะสิทายบรรยากทายตอนที่ว่าเราได้เก็บที่ว่า สามสี่กล่องเนี่ยที่ว่าพวกเราเฮ็ดมานี่มันได้เอาไปใส่ฐานมันแล้วมันสิใหญ่ส่ำใดเนาะทุกคนเนาะ เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วก็อย่ามาลืมอย่าลืมมาอุดหนุนเมล็ดพันธุ์เด้อทุกคนเด้ออยากได้สายพันธุ์ใดก็เลือกเอาตามสบายเลยหรือว่าคนที่ว่าอยากได้สายพันธุ์ใดก็ลองไปศึกษาเบิ่งว่ามักสายพันธุ์ที่จะเอาไปกินประเภทกับอาหารประเภทใดคือเอื้อยเพิ่นเว้าเนาะก็สิเป็นแบบว่าเอาไปพันเอาไปพันเอาไปเอาไปห่อพันนั่นน่ะหรือว่าเอาไปตกแต่งจานอาหารก็หลายอย่างเลยเอาไปปลูกเองก็ได้เนาะ ยี่สิบห้าบาทเนาะทุกคนเอาไปแบบปลูกแบบอินทรีย์หรือว่าใครที่ว่าบ่มีความรู้ก็สามารถทักมาหาเอื้อยเพิ่นแล้วก็ขอความรู้นำเอื้อยเพิ่นแล้วก็น่าจะ เรียบร้อยนะทุกคนหรือว่าเบิ่งตามคลิปโต้ยก็ได้เนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็สอนค่อนข้างว่าหลายเนาะเอาทุกคนขอตัวลาไปก่อนเด้อคลิปนี้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย